ขออนุโมทนาบุญเด้อคุณญาติคุณโยม
สวัสดีพี่น้อง วันนี้มา
เดินทางมากับหลวงพ่อ
เที่ยววัด
มาแวะร่วมทำบุญกันแต่เช้า มาแวะร่วมทำบุญกันแต่เช้า
นี่กำลังมาไหว้พระธาตุชุมแพ เมืองชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
มาร่วมทำบุญกันแต่เช้าเลยวันนี้ ขอโมทนาบุญกับคุณญาติคุณโยมเด้อคนไหนที่ยังไม่เข้าไปด้านใน
พระชุมแพ
คนไหนที่ยังไม่เข้าไปด้านในก็เข้าไปได้เด้อ เดินตรงลอดพญานาคเข้าไปเลย เข้าไปด้านในองค์พระธาตุได้ เดินตรงเข้าไปด้านในพระธาตุได้
ผู้คนมากหน้าหลายตา ผู้คนมากมาย คน พระธาตุ
ห้องน้ำเด้อห้องน้ำถ้าคุณโยมเดินลงไปจะอยู่ซ้ายมือ
รู้สึกว่า
ถ้าเดินลงไปจะอยู่ซ้ายมือเด้อห้องน้ำ
วัดปูนปั้น สวยงามน่าทึ่ง
เดินลงไปได้เลย
ที่สุด
ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือเด้อลงไปได้เลย
มีคนเป็นระเบิด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณโยมเดี๋ยวให้ ทำบัวดอกบัวมาซะก่อนแป๊บนึง คุณ คุณงานคุณคุณงานเย็นๆแล้วคุณงานเอาดอกบัวมาให้คุณโยม
ขอละครัง
ดอกบัวมาให้คุณโยมได้ ไปไหว้ พระธาตุอีก วันนี้มีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยไร่เด้อคุณโยมเด้อเดินได้เด้อ วันนี้มีหนึ่งร้อยไร่ เดินชมได้เลย
รู้สึกว่า สวยน่าทึ่งนี่
เดินรอบรอบเลยนะ
พระ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
คุณญาติคุณโยมเดินที่อยู่ด้านล่างก็
รู้สึกว่า
จะได้ไป
สวย
ไหว้ขอพร
สวยงามมาก
ไปไหว้ขอพร
มีพญานาค
ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านล่างเด้อ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ
หางจดกัน
ถ้าเราหันหน้าเข้ารถหันหน้าไปที่รถห้องน้ำอยู่ซ้ายมือเด้อ
มีพญานาค
ถ้าหันหน้าไปทางรถห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ
รู้สึกว่าสวยงามตามท้องเรื่อง สวยจริงสวยจัง มีพระพุทธรูป ปาง พนม
คุณญาติคุณโยมเด้อห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำถ้าหันหน้าไปทางรถอยู่ซ้ายมือ ถ้าหันหน้าเข้าพระธาตุอยู่ขวามือ ไปเข้าห้องน้ำห้องท่ากันซะก่อน ก่อนที่จะเดินทางต่อไป จากที่ไปน้ำหนาวถ้ารถตู้ก็ประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีก็ถึงแล้ว รถบัสก็น่าจะสักชั่วโมงครึ่งเพราะว่าต้องขึ้นเขา ต้องขึ้นเขารถบัสก็ต้องขึ้นเขาไปอีก ไกล ตีไว้ก็สักสองชั่วโมงอีกสักสองชั่วโมงน่าจะถึงวัดเพราะว่า ถนนนี่ขึ้นเขาแล้วก็ถนนไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยภูมันน้ำหนาว รถบัสนี่ยัง ตุ๊กตุ๊กปกปักเลยนะรถบัสเนี่ย รถตู้นี่สบายแต่ว่ารถบัสนี่ ต้องระวังหน่อยขึ้นบนน้ำหนาว คุณญาติคุณโยมเด้ออยู่ด้านล่างก็ บูชาดอกกุหลาบถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ ที่อยู่ด้านล่าง ปัจจัยที่ญาติโยมร่วมทำบุญก็จะได้นำมาสร้างวัดนี่แหละนำมาสร้างวัด แล้วก็เลี้ยงพระเลี้ยงเณรเพราะว่าอยู่นี่มีพระมีเณรเยอะ
พระ
อยู่นี่มีพระมีเณรตลอดปีห้าสิบองค์ห้าสิบรูป
มาพบ
จะมีพระมีเณรอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปีห้าสิบหกสิบรูปตลอดเลย วันนี้จะมีพระมีเณรอย่างนี้แหละห้าสิบหกสิบรูปมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้ว เมื่อก่อนนี้มีสองสามร้อยรูป เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ค่ะกำลังเข้าไปใน
ก็เหลือน้อยแล้วห้าสิบรูป
พระธาตุ
เพราะฉะนั้นคุณญาติโยมก็
เพื่อดู นะ
มาแล้วก็ร่วมกันทำบุญเด้อ
มีพระพุทธรูปอยู่ในพระ
ร่วมกันทำบุญได้
อุโบสถ รู้สึกว่าสวยงามมาก เป็นพระพุทธรูป นี่เป็นพระแก้วมรกต สวยสดงดงาม ท่านเรื่อง พระแก้วมรกต พระแก้ว โชคดีที่ได้มาชุมแพ เชื่อพระชาติมรกต มาปก สวยงามน่าทึ่งมากใน ใต้ท้อง พระเจดีย์ของ เจดีย์พระธาตุชุมแพเรียกพระธาตุชุมแพ พี่น้อง ครับ รู้สึกว่าน่าทึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าเดินทางปลอดภัยขอให้ลาภ ผลคงมา พระเจ้าด้วยเถิด ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนด้วยเถิด อันนี้ เจดีย์สำรอง ทำที่สำรองไว้ รู้สึกว่าสวยงาม อันนี้คือ หยก รูปแก้วที่สวยงามที่สุดของพระ รู้สึก รู้สึกว่ามาที่พระธาตุชุมแพ สวยสดงดงามมี พระแก้วมรกต อันงดงาม ตามท้องเรื่อง ตามท้องเรื่อง
มาเฮ็ดให้แน่ ถ้าไปแล้วเขาก็ส่งเดี๋ยวเขาไปเขาก็ไปลบทิ้งอีก ก็เห็นแล้วเนาะ อ่ะ อ่ะนะดูเอาดิ ตานางฟังได้
ผ่านได้เลย ไม่ต้องกลัวถ่ายผ่านได้เลย <laughs> เสร็จแล้วเจ้าอีกเลย ฮะ สวัสดีน้องวันนี้เราก็มาเที่ยวพระธาตุพระธาตุชุมแพ
โอ้หลวงพ่อก็ไม่ ไม่พกมาให้นะ
ทางเข้าอุโบสถ เนอะ มา บอกคันเดียวกันดิคันไอ้อย่างไงไอ้ขาวๆอ่ะคันขาวๆเออ
อ่าคุณญาติคุณโยมลงมาแล้วก็มาด้านล่างนะมาด้านล่าง
รู้สึกว่า สาธุ ไม่ไปไหว้มาแล้วครับทำบุญครับสาธุ
สุขภาพแข็งแรงนะพ่อนะ
อ๋อครับอันนี้เขาเรียกพระธาตุชุมแพ
ชุมแพพ่อ
ครับผม พระธาตุชุมแพ โอ้ หนาวทีละหนาวดิ โอ้ขอรับอย่างกันด้วยนี่ โอ้ ตอนนี้คือแจกทานหรือเปล่าเนี่ย วัด อะไรเนี่ยเฉลิมพระเกียรติพันห้าธันวามหาราช ว้าว โอ้เขาเข้าเขาเข้าแถวเอาไม้กระบอก ฮะ <laughs> แค่แค่เอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยนะเขาเข้าแถวเอาเนี่ย โอ้โห
ข้าวด้วย
<laughs> เข้าด้วยโอ้โห โอ้โห รู้สึกว่า ทึ่งมาก ผู้คนที่มาจาก ชลบุรี มาจากฉะเชิงเทรา ที่ได้รับของแจก ข้าว รู้สึกว่า อือหือ รู้สึกว่า น่าทึ่งมาก อ้าว เขามีการแจกข้าวละเอออันนี้ หลวงพ่อกำลังแจกข้าวหลาม อืมแจกข้าวหลาม อ้าว เอาแจกข้าวหลามอันนี้ โอ้ แจกข้าวหลาม ข้าว อืมแจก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  เอาเลยเอาเลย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 เอาเลยไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน เออได้ทุกคน ได้น้อยได้มากก็อย่าว่ากันนะ เออ ได้ทุกคนโอ้โห อือหือ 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 เอาข้าวหลามข้าวหลาม
ไปแลบ
อืมตอนนี้หลวงพ่อกำลังแจกข้าวหลาม
แลกกันไปไม่แลก
เลย แจกข้าวหลาม รู้สึกว่าข้าวหลาม ได้กันทุกคนเข้าแถวเลยเข้าแถว เออได้กันทุกคน <laughs> ได้น้อยได้มากได้อันใหญ่อันเล็กก็เยอะเออได้กันทุกคน ครับผม เอาได้กันทุกคน
ทุกคนโยม
เออได้ทุกคนได้ทุกคน
กระบอก
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยได้กันทุกคน ครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงโยม
เออ แจกข้าวหลาม แล้ว เขาไม่ได้นะแล้วเราต้องไปทุบอีกนั่นนี่ แจกข้าวหลามวันนี้หลวงพ่อกำลัง อืม อ้าวได้กันทุกคนเออเอาเอา ต้องแย่งกันได้กันทุกคน
เดี๋ยวข้างบนมี
ครับผมครับผม
อีกพันกว่ากระบอกเดี๋ยวตอนนี้เอาแค่รองท้องไปก่อน
เออ เอา หมดแล้วหมดเลย ครับผม เออรับรับครับเอาทางนี้ทางนี้
ตรงนี้ยื่นนาน
เออจะ
ยื่นนานแล้ว
ครับผม
ฮะ บอกแล้วว่าอร่อย
โอ้รู้สึกว่า
ผัวลืมลืมผัว
ลืมหัวลืมไว้ที่วัดอ่ะ
เออรู้สึกว่าผู้ใจบุญใจกุศลที่มา เที่ยวเพชรบูรณ์วันนี้มี
บอกจาก
การช่วยแจกข้าวหลาม เออและมีข้าว
เอาเอาเอา
สุกแจก เอออร่อยอร่อยเออแจกทุกคน
ฮะ
ที่คนที่มา
อยากได้อันเล็ก
เออโอ้โห
อ้าวอันนี้ใหญ่ไปเลย
โอ้โห แจกแจกแจก
ขออีกกระบอกหนึ่งแสดงว่าลืมผัวแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังแจก เออ แจก
เอาเอาไปสองกระบอก
อันนี้รับข้าวแจกข้าว อันนี้ลง ทานวัดที่ ข้าวหลามและข้าวกล่องมาแจก
เขาไว้นู่นไหนนู่นละ
เออ
ทางนู้นน่ะ ทางผู้ใหญ่ติ๊กนู่นน่ะทางนู้น
เดี๋ยว เอากินข้าวกันก่อน แล้ว รู้สึกว่าผู้คน รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย รู้สึกว่าน่าทึ่งมาก อือหือ รู้สึกว่าเช้ามา กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย โอ้ ถึงว่า อือหือ รู้สึกว่าอร่อยกันมากๆข้าวผัดกะเพราบ้านเขาก็มีคือบ่ผัดมาล่ะ <laughs> หรือว่าบ่อร่อยแบบนี้ <laughs> มื้อนี้ประชาชนคนมา ทำบุญ รู้สึกว่าถึงสามร้อยคน ประมาณ สามร้อย รถบัสหาคันกับคันสี่ห้ายี่สิบสองร้อยคนแล้วยังรถตู้อยู่ ผู้ที่มี ใจบุญใจกุศล เดี๋ยว เอาแถวนี้ยังมีควายอยู่เว้ยเนาะ ควาย อืม ตอนนี้กำลังจะไป พระ ธาตุโอ้โห สวัสดี พระท้าวเวสสุวรรณ ที่พระธาตุ ชุมแพ ผู้มีจิตใจบุญใจกุศลที่ได้นำเทียนดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระท้าวเวสสุวรรณกัน และขอพร มีเงินทองไหลมาแลมาและ นี่ราหู ไอจันทร์ ของใหญ่ วัดแจ้งสว่างนอกพระธาตุหลวง ชุมแพ อืม ขอให้ทำอะไรให้ดังเหมือนกับคล้อง โอ้โห นี่ <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> พระภิกษุ กำลังฉันเช้า รู้สึกว่า <laughs> สงสัยจะไม่เอาเก้าอี้แล้วมั้งเอา <laughs> อืม
โยมโยมมาโต๊ะมาให้แล้ว
เอานิมนต์นิมนต์นั่งเก้าอี้เลย เออเอาตามถนัด
ได้แล้วเนาะ อ่าเพิ่มเพิ่มเพิ่ม สิทธิพิเศษ
โอ้
โอ้ยรบกวนในทางคนขับเลยล่ะ
ตอนขอปิดคลิปไว้แค่นี้
นะ
ครับ
โอ้พระ